ผมก็สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้มากันค่ำๆนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาส่องไข่เชื้อนะครับ ก็จะมีไข่เชื้อทั้งหมดสองรังนะครับ ก็จะเป็นไข่เชื้อของเป็ดบาบารี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปส่องนะครับ ก็ไปทดสอบเชื้อนั่นเองนะครับ เพราะว่าหลายวันแล้วนะครับ ที่แม่เป็ดเขาฟักนะครับ ก็ตอนนี้ก็พามาชมพวก พ่อแม่พันธุ์แล้วก็เด็กๆก่อนนะครับ เนี่ยครับ พวกไก่ต๊อกนะครับนี่ ไก่ต๊อกตัวนี้ผมตัดปีกแล้วเขาบินไม่ได้นะครับ มีตัวนี้ครับที่บินได้ เขาไข่ไก่ไก่ต๊อกเนี่ยเขาก็ไข่นะครับเนี่ยครับไข่อยู่เนี่ย นี่ครับ ไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้หนึ่งเมียหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่เขาก็ไข่อยู่นะครับ แต่มันจะมีไข่ไก่ต๊อกที่ที่แม่เป็ดอะฟักอยู่ตรงตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ นี่นี่ตัวเนี่ยไข่น่าจะไข่เกือบทุกวันนะครับ ห้าฟองนะครับ ตั้งแต่ผมตัดปีกไปเนี่ยก็ประมาณประมาณห้าวันนะครับเขาก็น่าจะไข่อยู่ในเนี่ยครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะครับ อยากดูไก่ป่านะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนะครับ เปิดแฟลชให้ดู อยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ก็เป็นไก่ป่านะครับ ไก่แจ้ไก่ป่าประมาณนี้ครับ บางคนก็บอกว่าเป็นลูกผสมนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้ก็ มีพวกลูกๆเขาที่เริ่มโตขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนกลางวันผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ มีหลายหลายตัวนะครับน่ะนี่นี่ตัวเมียตัวผู้อยู่นี่อีกคู่หนึ่งนี่ครับ เป็นลูกของไก่ป่านะ นี่ครับ ไก่งวงนะครับ ใครสนใจนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับ ผมมีแบ่งนะครับ แบ่งผู้หนึ่งเมียสองนะครับ ไก่งวง ตัวละหนึ่งพันบาทนะครับ ไก่งวง ถ้าใครสนใจไก่แจ้รุ่นเล็กนะครับ เดี๋ยวต้องเช็ค เช็คดูสุขภาพเขาก่อนนะครับ ไก่ป่านั่นเองครับ ไก่แจ้ไก่ป่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยครับ ถ้าใคร ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ แต่ขาเขายาวๆนะครับ น่าจะเป็นไก่ป่าไก่ต่อประมาณเนี้ยครับ ที่ตัวนี้ก็ร้องนะครับ จะมีตัวเมียอยู่นู่นอีกพวกไก่บ้าน เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะมา มาส่องไข่เชื้อนะครับ ไปดูเด็กๆครับ เด็กๆอยู่ข้างนอกเต็มเลยครับ เด็กๆบาบารี่นะครับ เต็มเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามมีตัวเล็กสุดนะครับ ที่เราที่เราให้ดูกันก่อนนะครับนี่ครับ วิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่ครับ มันน่าจะออกก่อนเพื่อนเขานะครับ อันนี้ก็เป็นมะละกอที่ผมตัดมาให้นะครับ บางส่วนอยู่ข้างนอกไม่เข้ามานะครับ เป็ดบาบารี่ นี่พี่บุญรอดกับเมียเขานะครับ อันนี้ชุดห้าตัวนะครับหายไปไหนตัวหนึ่งวะโอ้นู่นนู่นนู่น หนึ่งสองสามสี่ห้าก็โตไวเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ชุดที่ออกมาก่อนเขานะครับหกตัวแต่มันเหลือห้าตัวนะครับ เนี่ยน่าประมาณเดือนกว่าแล้วครับเกือบสองเดือนประมาณเนี้ยอุ้ยกินจะกิน ลูกเป็ดบาบารี่น่าจะรอออกอีกชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่องเชื้อของไข่เป็ดบาบารี่เนี่ยครับเนี่ยครับไก่งวงใครสนใจนะครับผู้หนึ่งเมียสองนะครับที่จะปล่อยนะครับแล้วก็ห่านนะครับใครสนใจ สอบถามเข้ามาได้นะครับห่านพ่อแม่พันธุ์นะครับ หรือว่าไข่เชื้อนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คดูก่อนว่ามีกี่ฟองนะครับไข่เชื้อไข่ห่านนะครับขายฟองละหนึ่งร้อยบาทนะครับ อืมไป นี่เป็นเป็ดอี้เหลียงครับห้าตัวเหมือนกันครับนี่ใครสนใจนะครับเป็ดอี้เหลียงโอ้ไฟครับไฟ นี่ครับ เป็ดอี้เหลียงอายุประมาณเกือบเกือบหนึ่งเดือนนะครับ ตัวละหนึ่งร้อยครับหนึ่งเดือนหนึ่งร้อยนะครับ เป็ดอี้เหลียง ก็ปกติถ้าเกิดมาเนี่ยก็ตัวละห้าสิบบาทแล้วนะครับอันนี้เลี้ยงมาจะเดือนหนึ่งแล้วครับก็ตัวละหนึ่งร้อยนะครับใครสนใจนะครับเป็ดอี้เหลียง เลี้ยงง่ายโตไวนะครับไข่ก็ดกพอใช้ได้นะครับนี่ไก่ป่ามาแล้ว เป็ดบาบารี่นะครับใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ เล็กๆแบบนี้ครับ อ๋อ แล้วก็ห่านนะครับรุ่นพ่อแม่พันธุ์นะครับใครสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับแบ่งออกนะครับแบ่งออก มีประมาณหกตัวนะครับห่านพ่อแม่พันธุ์ เดี๋ยวเราไปส่องเชื้อไข่เป็ดบาบารี่กันเลยครับมีสองรังนะครับไปดูนะครับ นี่ครับ โอ้ แม่เขาดุนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวขอส่องดูแป๊บเดียวนี่ครับมีเชื้อนะครับโอ้รังนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีลูกอ่อนๆนะครับลูกอ่อนอยู่ข้างใน เนี่ยครับเห็นไหมครับนี่ นี่ครับเนี่ยเนี่ย นี่ดิ้นอยู่ในเนี่ยครับ นี่มีเชื้อครับมีเชื้ออุ้ยอุ้ยจิกมือผมแล้ว นี่ครับเห็นไหมครับ ก็จะมีเส้นเลือดแบบนี้นะครับถ้าฟองไหนที่มีเชื้อนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับเห็นอย่างได้เห็นชัดเลยนะครับ นี่ น่าจะมีเชื้อเกือบทุกฟองนะครับ นี่ฟองนี้โอ้โอ้มันจิกผมมันจิกผมครับ <laughs> นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ อันนี้คือไข่ที่มีเชื้อนะครับถ้าไข่ไม่มีเชื้อมันก็จะ โปร่งๆนะครับหรือว่าทึบไปเลยนะครับนี่ อันนี้มีเชื้อนะครับ มันจะมีฟองนึงที่ นี่อันนี้มีเชื้อ อันนี้ครับนี่คือเชื้อยังไม่เดินหรือไม่มีเชื้อไม่รู้นะครับ เนี่ยมันจะไม่มีเส้นเลือดนะครับโอ้โหมันจิกมือผมครับ รังนี้มีหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบเอ็ดฟองนะครับรังนี้ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในครับมีอีกรังหนึ่งที่เขากำลังฟักอยู่ครับแล้วนี่ก็เป็นอีกรังหนึ่งนะครับของเป็ดบาบารี่นะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยแล้ว เนี่ยที่มีไข่ไก่ต๊อกอยู่ที่ผมบอกนะครับ เฮ้ย มีหรือเปล่า เฮ้ยไก่ต๊อกมีเชื้อครับ เนี่ยครับแม่เป็ดฟักนะครับอันนี้อันนี้คือแม่เป็ดฟักนะครับเนี่ยครับมีเชื้อนะครับไข่ไก่ต๊อก นี่ แสดงว่าที่เหลืออยู่นั่นคือคู่ผู้เมียนะครับ เนี่ยมีเชื้อครับเนี่ยดิ้นอยู่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสนี่ เนี่ยมีลูกไก่ตอกดิ้นอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็นี่นี่ไข่เป็ดบาบารี่มีเชื้อครับ นะครับ นี่ครับ เนี่ยมีเชื้อนะครับมีเส้นเลือดนี่คือมีเชื้อนะครับอันนี้เสียนะครับอ่าไข่ไข่ที่เสียแล้วเป็นยังไงนะครับอย่างนี้ครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะดำๆหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้คือไข่เสียนะครับก็คัดออกไปเอาไปชุบให้ปลานะครับ นี่ นี่ครับไข่ที่มีเชื้อจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะดิ้นด้วยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ จะดิ้นด้วย นี่ ก็ใช้ไฟมือถือนะครับส่องนะครับ เนี่ยมันจะดิ้นนะครับ นี่ ก็รอดูต่อไปครับมีนี่อีกรังนึงครับ ไหนขอดูหน่อยอันนี้เพิ่งไข่ใหม่หรือยังไงโอ้โหรังนี้ดูโอ้นี่เพิ่งไข่นะครับได้ฟองเดียวอยู่เลย มีเชื้อนะครับนี่นี่ฟักอยู่ฟักอยู่มีเชื้อครับ ไปไปไป กกฟองเดียวก็กกนะครับ นี่ รังนี้มีมีเชื้อทุกรังเลยนะครับ ที่แม่ไก่มันไม่อยู่นะครับ ว่ามีเชื้อหรือเปล่า อ๋อมันก็มีเชื้อนี่ นี่ครับแต่แม่ไก่ไม่ไปไหนไม่รู้นะครับ อ๋อน่าจะเสียมั้งครับ คือลูกไก่มันออกไปแล้วสองตัวนะครับ แล้วแม่ไก่เขาก็ไม่กกอีกเลยนะครับ เดี๋ยวต้องลองเอาไปเข้าตู้ดูต้องส่องดูดีๆก่อน แล้วค่อยเข้าตู้นะครับ มีเชื้อนะครับมีเชื้อ บางฟองมีเชื้อครับ ไก่ต๊อกก็จะโดดอยู่เรื่อยนี่ครับตรงนี้มีครับไข่ไก่ต๊อกห้าฟอง แล้วก็เป็ดบาบารี่นะครับสี่ฟองนะครับเป็ดบาบารี่เนี่ยไข่ ช่วงนี้ไข่ดีมากนะครับช่วงหน้าฝนนะครับ นี่มีลูกไก่น้อยออกมาใหม่ ฟักเองนะครับฟักธรรมชาตินะครับออกมาสองตัวก่อนเขาครับ นี่ครับแก๊งห่านนะครับไม่มีใครกล้ามายุ่งฝั่งนี้เลยนะครับ ห่านมันอยู่นะครับ เนี่ยครับใครสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับห่านนะครับตัวละแปดร้อยบาทนะครับห่าน นะครับ ใครสนใจสอบถามเข้ามาได้แบ่งนะครับแบ่ง ก็มีไข่เชื้อไข่ห่านนะครับ ใครสนใจสอบถามเข้ามาได้ฟองละหนึ่งร้อยนะครับไข่เชื้อไข่ห่าน ก็ช่วงนี้มีอยู่ครับแล้วก็ไข่เชื้อเป็ดบาบารี่นะเอ้ยเป็ดอี้เหลียงนะครับใครสนใจฟองละสามสิบบาทนะครับไข่เชื้อเป็ดอี้เหลียง เป็ดบาบารี่ฟองละยี่สิบนะครับ ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ ส่องไข่เชื้อนะครับแล้วก็อัปเดตพวกเด็กๆภายในฟาร์มนะครับก็เป็นพวกเป็ดบาบารี่เป็ดอี้เหลียงน้อยนะครับใครสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้แล้วก็มี ไก่งวงนะครับผู้หนึ่งเมียสองนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับแบ่งนะครับ ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ไก่งวง ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม